สวัสดีครับ Monster Strike กัชช่าใหม่ กัชช่าใหม่ครับ จับสิบทีครับ มาดูกันครับ วินมาดูสิ กัชช่าใหม่จับสิบที เป็น ไม่ เป็นอะไรไม่รู้ครับ
อยู่ในเมือง
ปึ๊บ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 โอ้ได้ดีเยอะครับ ตัวแรกครับเป็น
มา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 
เฮ้ย ตัว Queen Butterfly ครับ โอ้โห ได้ Queen Butterfly อาร์
ควีนบัตเตอร์ไฟควีนบัตเตอร์ไฟ
ดีครับ โอ้ตัวใหม่ครับ เออ ขอให้เป็นตัวผู้ชายครับ
มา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 
เป็นตัว เป็นตัวของ
กันดั้มอีแวนเกเลียน
ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่กันดั้มอีแวนเกเลียน
อ่ะ รู้
ก็เป็นตัวใหม่ครับก็เป็นตัวใหม่
บัมมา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 
เป็นตัวใหม่ครับ โอ้เย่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 ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีเอาไปใช้โวได้
ดีตรงที่ว่า ดี
เฟือก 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 เฮ้ย ตัวใหม่ครับ
เฟียมาก
ตัวใหม่ครับ โอ้ ขอดูก่อนครับ
มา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 
ตัวนี้ครับ โอ้ หมาป่า
อินุยาชะ
อินุยาชะ
อิชูนายะ
บ้าไปแล้ว เฮ้ย ตัวใหม่ครับอีกตัวครับ
บัมบ้า
ขอให้ได้ตัวดีๆครับ ตัวนี้ ตัวนี้แย่แล้วมั้ง
ฮาซึเนะมิกุผมเขียว
เขียว จริงเหรอครับ
จริงเนี่ยฮาซึเนะมิกุ
โอเคนี่ก็คือสีดาวครับ มีในอีเวนต์ด้วยครับ เป็นตัวละคร ตัวละครอีเวนต์ก็มาครับ สามารถจับตัวละครอีเวนต์ได้ด้วยครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็ตัวละครอีเวนต์ครับ เป็นสีดาวครับ ตัวนี้เป็นสีดาวเหมือนกันครับ เราก็สามารถจับได้ตัวละครอีเวนต์ได้ด้วย
เออแล้วควีนบัตเตอร์ไฟกี่ดาวฮะถามจริงถามจริงก่อน
เออ Queen Butterfly เหรอ เออ
หอ
ลองลองดูก่อน
หอดอเหรอ
แต่แต่ว่ามันเป็น Queen Butterfly อาร์ ดี Butterfly อาร์ ดี นะ ขอบอกไว้ก่อน หกดาวครับ
ว้าอะไรเนี่ย
เก่งมากครับ ได้ Queen Butterfly อาร์ ดี มาตัวนึงก็
โอ้โห
ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เออ ตัวนี้ก็ด้วยครับ ตัวนี้เก่ง
ตัวนี้ชูนิ้วเย่
ตัวนี้ชูสองนิ้ว ผมก็ได้มาแล้วครับ
เย่
Yeah it it's slow god ก็ ก็ถือว่ากระชานี้ก็ อย่าพึ่งนะ ขอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอไปขายตัวละครที่ชั่วๆให้ผมก่อนนะครับ เฟือกเฟือกไม่เอาอ่ะ
เฟียมาก
เฟี้ยวอ่ะด้วย ขอทิ้งตัวนี้ไว้ก่อนครับ ตัวนี้ ใช้ได้ ขอไปดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค
ก็ซิไปเลยดิว่าควีนบัตเตอร์ไฟควา
ก็ขอดู ขอดูเจ้าตัวนี้ก่อน เฟือก โอ้เหลืออีกอย่างเดียวครับ คือต้องการอีกตัวหนึ่งครับ ที่เหลือก็แค่จับอีกทีหนึ่งครับ เผื่อจะได้ตัว อีกตัวหนึ่งครับ ในอีเวนต์ครับ ตอนนี้เราก็ได้สองตัวแล้วในอีเวนต์
ยาปุ้ม ยาไปเลย
ขอให้เป็นตัวดีครับ
ยา
เฮ้ย ตัวชั่วครับ ตัวชั่ว ของแท้เลยครับ ตัวชั่ว โอ้เซ็งไปป้า ติงเป็ด โอเคครับ ก็ถือว่ากัชชานี้ได้ทั้งดีทั้งไม่ดีครับ ก็
แต่ส่วนใหญ่ดี
ก็ถือว่าถ้าจับ คือว่าถือว่ากัชชานี้ก็จะมีตัว ตัวไอตัวมอริงเอยไอตัวพวกเนี้ย X X I ธาตุหลายธาตุครับ ก็ถือว่ากัชชานี้ดีครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วิ่งมันจะไฟ
โอเค